หากคุณรู้สึกแย่ที่ไม่ปิดอีเวนต์ รู้สึกแย่ที่หมดเพชรเยอะกับอีเวนต์นี้ หรือคุณรู้จักคนที่รู้สึกว่าดวงไม่ดีเลย เกลือกับอีเวนต์นี้ ให้ดูคลิปนี้ครับ หรือส่งคลิปนี้ให้เขาดู คลิปนี้จะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจ สบายใจและมีความสุข เพราะในเกมนี้ยังมีคนที่เค็ม เหม็นเขียวกว่าคุณเยอะ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ผมไม่ได้ A บวกเลยสักชิ้น นะครับ ไม่ได้เลย พูดปุ๊บ มันมาปั๊บนะครับ ลูกลักบี้นะครับนะ มาตอนเท่าไหร่ครับ 7,100 เพชรครับ มาชิ้นแรก หมดไปทั้งหมด 10,000 เพชรนะครับ ผมได้ A บวก1ชิ้นนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน วันก่อนเนี่ยเราก็ได้ทำอีเวนต์ใหม่ไปนะครับ เป็นจี้ใหม่นะ ซึ่งหลังจากคลิปนั้นเนี่ยผมรู้สึกแบบโคตรแย่เลยครับนะ ผมไม่เคยเชื่อเลยนะครับว่ามีการล็อกอีเวนต์นะ จนผมไปเจออีเวนต์มูฮุนที่ใช้ไป 50,000 เพชร ไม่ได้วัตถุดิบสักชิ้นหนึ่งเลยนะครับของมูฮุนนะ กับอีเวนต์นี้ครับที่ผมเสียเพชรไป 10,000 เพชรได้ A บวกมาแค่ 1 ชิ้นนะครับ ผมที่รู้สึกแย่เนี่ยก็เลยไปดูโพสต์ในกลุ่มนะครับว่ามีใครเจ็บหนักไหม คือแบบหาเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูโพสต์กันนะครับ โพสต์แรกนะครับ #3,000 แกเราตายแน่ๆ ถึงจะ 25 ก็เถอะ หน้าบึ้ง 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 เท่าที่หาได้ล่ะนะครับ 3,000 เพชรนะครับ แต่ดูนะ ขาด A บวกแค่ 1 ชิ้นครับ ดูดิ ขาดแค่ 1 ชิ้นน่ะ 3,000 เพชร ของผม 10,000 ได้ 1 ชิ้น ได้ A บวกนะ 1 ชิ้นน่ะนะครับ โพสต์นี้ทำให้ผมแบบไม่สบายใจนะครับ ผมก็เลยข้ามไปครับ โพสต์ต่อมาครับ จี้บ้าอะไรเนี่ย แพงชิบหาย 9,400 เพชร ตืดตืดตืดนะครับ 9,400 แพง โพสต์นี้ก็ทำให้ผมไม่สบายใจนะครับ โพสต์ต่อมาครับ วูบ 12,250 เพชร ผม 10,000 ได้ 1 ชิ้นเนี่ย ผมคงต้องนอนโรงพยาบาลแล้วนะครับ ไปล้างไตนะ โพสต์นี้ก็ทำให้ผมไม่สบายใจ 6,000 เพชรบวก 29 บาทครับ อีเวนต์นี้หมดเยอะสุดเท่าที่ทำเว้นมา ผมโดนไป 9,000 เวนจี้ที่ปิดเยอะที่สุดแล้วเหมือนกันครับโคตรเจ็บ โคตรเจ็บนะครับ เห็นโพสต์นี้ยิ่งไม่สบายใจเลยครับนะ นี่ผมเป็นตัวประหลาดหรือเปล่าหมดไป 10,000 เพชร ได้แค่ A บวก1ชิ้นโพสต์ต่างๆที่อ่านมาเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลยนะครับมีแต่ทำให้ใจห่อเหี่ยวนะทำไมเขาถึงปิดน้อยกันจังครับ ทำได้ยังไงกันนะ แต่ผมเนี่ยไม่อยากให้เสียชื่อครับเต้ยรสเกลือนะครับ เสียแค่ 10,000 เพชรแล้วไงอ่ะนะครับ จะไม่ทำต่องั้นเหรอ ไม่มีทางนะครับ ผมไม่อยากให้พี่ๆน้องๆที่ติดตามมาเนี่ยรู้สึกผิดหวังนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาเปิดกันต่อครับนะแต่ว่าผมจะไม่เปิดแบบบ้าคลั่งแบบมูฮุนนะที่หมด 50,000 ไม่ปิดอ่ะนะครับ ผมจะเปิดแค่ประมาณ 2,000 เพชรนะครับแล้วทีเนี้ยถ้าได้ A บวก1ชิ้น จะบวกงบประมาณไป 1,000 เพชรนะครับไปเรื่อยๆ สมมุติว่าผมเนี่ยเปิดพันแรกได้ A บวกมา4อัน ก็จะบวกงบไปอีก 4,000 เพชรนะครับประมาณนี้นะโอเคไหมนะครับ เมื่อกี้ผมไปเคลียร์ช่องมาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอจดเพชรก่อนนะครับมีอยู่เท่าไหร่ 114376 นะครับ ก็เปิดสัก 2,000 เพชรนะครับถ้าไม่ได้คือจบแค่นี้นะครับถ้าได้ก็จะเปิดต่อตามที่ผมบอกไปนะครับ กดสัก500ก่อนละกันนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนสูตรเหมือนเดิมนะครับ ขอ A บวกครับ ขอร้องล่ะ ทำไมคนอื่นเขาปิดกันง่ายจังครับผมละไม่เข้าใจนะ คือ A บวกมันมานะ แต่มันไม่ใช่วัตถุดิบครับ คะแนนลัคกี้ ผมขอหน่อยครับ วันนี้ผมดวงดีครับ นะ <laughs> ผมดวงดีครับ ได้แต่ปลอบใจตัวเองนะ คือผมรู้แหละถ้าผมทุ่มจริงๆอ่ะยังไงก็ปิดนะครับ แต่คือผมต้องหมด 3-4 หมื่นเหรอครับ เพื่อไอ้จี้แบบนี้นะครับ เพราะว่าในอนาคตมันจะมีหมวกที่ดีกว่ามาครับหมวกหุ่นไล่กาหรือว่าหมวกป้องกันเวอร์ชันอัปเกรดนะครับที่ดีกว่านี้นะครับนะ ผมก็แค่อยากหาเอามาเล่นกับ คนดูนะครับเวลา stream นะ เรากดไป500หรือยังครับ เกินแล้วนะเปลี่ยนสูตรครับ มาครับ กดภาษาละ500เพชรนะครับ4ภาษาก็ 2,000 พอดีนะครับ ชื่อขึ้นไหม เฮ้ย ได้มาแล้วครับ งบบวกเพิ่มไปอีก 1,000 นะครับนะ ทำไมเมื่อวานไม่เป็นแบบนี้ครับ อยากจะถามเซิร์ฟเวอร์ว่าทำไมไม่เป็นแบบนี้ แต่ว่าเมื่อวานน่ะมันมีอัปเดตหลังจากที่ผมเปิดมาครับ อัปเดตประมาณ 5 เมก ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาอัปเดตอัตราการออกหรือเปล่านะครับนะ ชื่อไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเมื่อกี้ขึ้นมีลุ้นเลยนะ เงียบนะครับ เราจะไม่รีบเปิดมากนะ ขอหน่อยครับ ชื่อขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนภาษาครับมาอยู่ในภาษาจีนนะครับจัดไป ช่องเต็มอีกแล้วขายทิ้งไปให้หมดครับ มาขอชื่อขึ้น ขอแสงครับโอ้โหอะไรเนี่ย ถ้าหมวกมันไม่มานะ มาครับ โอ้โหดู เหมือนแกล้งกันน่ะไอหมวกนี่แม่งโผล่มาทำไมอ่ะ เปิดต่อมา โอ้โหดูมัน โอ้ โอ้โห ชื่อขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้นนะ คะแนนลัคกี้เต็มแล้ว ขอชื่อขึ้นพร้อมแสง เงียบกริบนะครับคะแนนลัคกี้นะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในภาษาอินโดแล้วนะครับ เป็น500สุดท้ายนะครับ แต่ว่าเรายังมีงบประมาณที่เพิ่มมาอยู่นะ ชื่อขึ้นคือจบเลยครับ โอ้โหไม่ขึ้น ทำไมยากแบบนี้ล่ะครับ ทำไมคนอื่นเขาง่ายจังอ่ะ ขอปีกง่ายๆไม่ได้เหรอถามจริง ชื่อขึ้นหน่อยครับ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วครับ บวกไปอีก 1,000 นะครับ กดอีก2ครั้งครับก็จะครบแล้วนะ 2,000 เพชรนะครับ ครบแล้วนะตอนนี้ แต่ว่าเรามีงบเพิ่มมา 2,000 นะครับก็ ไปครับ โอ้โหไม่มีแสงอ่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย ขอแสงเยอะๆชื่อขึ้นไหม มาอีกแล้วครับ เอาแล้วครับ ผมบอกแล้วผมมาดวงดีครับ ได้มาแล้ว2ชิ้นนะครับ ขาดอีกเท่าไหร่อีก4ชิ้นนะ โอ้โหไม่มีแสงอ่ะ เฮ้ย ชื่อขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะครับ โอ้โห มาทำไมอ่ะ คะแนนลัคกี้เต็มแล้วนะ นี่เราหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมไม่ได้นับเลยนะ ขอมีแสงครับ ขอมีแสงออกมา แล้วก็ชื่อขึ้นผมจะรู้สึกชื่นใจ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ไปครับลุยต่อ ภาษาอินโดยังได้อยู่ครับ เพราะว่ามา2ชิ้นนะ ชื่อขึ้นอีกรอบหนึ่งพอถ้าไม่ได้แสดงว่าภาษาอินโดไม่ได้แล้วครับ ชื่อไม่ขึ้นเลยผมว่า ภาษานี้หมดพลังแล้วครับ กลับมาสู่ภาษาอังกฤษนะครับ ขอแค่ชื่อขึ้น เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วนะ มันเงียบยาวเลยครับ เงียบแบบเงียบเลยอ่ะ นะ ผมต้องเปลี่ยนการ์ดครับหนูยิ้มไม่ได้ผลแล้วนะ เดี๋ยวดูครับเปลี่ยนตัวละครปุ๊บชื่อขึ้นปั๊บ นั่นแหละครับ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วครับดูดิ มันเงียบนานมากแล้วนะ คือชื่อแบบไม่ขึ้นเลยครับเหมือนหายสาบสูญไปเลย พอครับ ไปครับเปิดต่อ ผมให้อีก500พอนะ สำหรับภาษาอังกฤษนะครับถ้าจะเงียบขนาดนี้ โอ้โหมาทำไมครับ คือถ้ามันไม่มาเมื่อกี้ได้ A บวกแล้วนะ คะแนนลัคกี้ ขอหน่อยนะ สัก2ชิ้น มาทำไม ไม่เอา เอธรรมดาผมไม่เอา เอาไปแลกจี้เลยครับ เรายังขาดอีก4ชิ้นนะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ผมให้โอกาสอีกรอบหนึ่งพอนะ โอเคครับ มาเปิดต่อครับ ผมขอแค่ เห็นแสงครับได้ลุ้นแล้ว มามะ มันหายยาวเลยครับ รู้สึกอาการไม่ค่อยดีแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ อาการไม่ดีแล้วครับ ขอหน่อย ขอหน่อยเถอะครับ2ชิ้นนี้ โอ้โห อีกทีนึงครับ ตอนนี้เนี่ยผมเปิดได้อีก ไม่ถึงพันแล้วนะครับ ก็จะหมดงบแล้วนะ เปิดภาษาอินโดแล้วกัน มันให้เราบ่อยสุดนะครับ เปิดจนหมดงบนะ คือ A บวกไม่มาเลยอ่ะ มันเงียบไปเลยครับ คือทำไมต้องยากขนาดนี้เนี่ย ผมไม่เข้าใจนะอีเวนต์ แค่หมวกหนึ่งใบนะ โอ้โห ทำซะยากเวอร์เลยครับ คือใส่เปอร์เซ็นต์ผิดหรือเปล่าอ่ะ ผมแล้วสงสัยนะ เขียนเปอร์เซ็นต์อีเวนต์ผิดหรือเปล่าครับ มันเลยยากขนาดนี้อ่ะ โอ้ไม่มีแสง ไม่เอา A ธรรมดาจะมาทำไมเยอะครับ เอามาก็ไร้ประโยชน์ โอ้โห สีทอง หวังยากนะครับ มาหน่อย ผมละท้อใจ นะ เอาตรงๆ เหมือนเอาเพชรไปเคลี้ยงเล่นอ่ะ อีเวนต์เนี้ยนะครับ โอ้โห ไม่มีแสง เอาหมวกไปแลกก่อนครับ เยอะเกินนะ ช่องเต็มอีกครับ แปนยาน ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ้าว เพิ่งเห็นนะเนี่ย ตอนนี้งบหมดแล้วนะครับนะ เราก็เปิดเพิ่มไปทั้งหมดเนี่ย 5,000 นะครับ เราได้ A บวกมาแค่ 3 ชิ้นนะครับ นะ ก็เอายังไงดีครับเนี่ย เปิดต่อแล้วกันนะครับ เอาสัก 1,000 2,000 ถ้าเงียบจริงๆผมขอ ยอมแพ้ดีกว่านะ คือบางทีมันเกินไปครับ มันแพงแบบเวอร์มากนะ เหมือนกลัวแบบเซิร์ฟเรามีหมวดนี้เยอะเหรอครับ หรือยังไง มันไม่ควรยากสักขนาดนี้นะครับ สะสมเพชรมาเป็นเดือนเจออีเวนต์เดียวครับ แทบล้มละลายนะ ดูดิครับ S มา3อันน่ะ แต่ไม่มีอันไหนเลยครับเป็นของอีเวนต์นะ คะแนน lucky รอบนี้ไม่คิดจะให้ A บวกเลยเหรอครับ ดูดิ มันให้แต่ไอหมวกง่อยๆเนี่ยที่ไร้ประโยชน์นะครับ ดูครับ มา3ชิ้น มาเพื่ออะไรครับถามจริง แลกไปให้หมดเลยครับ ขอต่อสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โหไม่คิดจะมาเลยเหรอครับบทจะเงียบก็เงียบแบบ นะ เปิดอีกสัก 1,500 พอนะครับ แค่นี้ผมก็หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 15,000 แล้วปะ นะครับ แพงที่สุดในเซิร์ฟแล้วผมว่านะครับ โอ้ย A บวก ยากไปไหมครับ แล้วประเด็นน่ะ ทำมาครึ่งทางแล้ว ตอนถอยหลังก็รู้สึกเจ็บปวดนะ โอ้ยมาทำไมครับ A ไม่เอาแล้ว โอ้ เฮ้ย ได้มาแล้วครับ ขาดอีกแค่3ชิ้นครับมา กำลังใจเริ่มมาครับอย่างน้อยมันก็มาให้เรานะครับ คะแนนลัคกี้เต็ม ถ้าเรามองโลกในแง่บวกนะครับ เดี๋ยว event card เนี่ยเราจะปิดน้อยครับ ชื่อไม่ขึ้นเลยครับ เงียบยาวเลยนะ ได้แต่อะไรเดิมๆ เจ็ตแพ็กก็ไม่ได้นะครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่มีแสงอ่ะ ผมต้องการแสงครับ ผมกดอีกประมาณ 3,000 น่ะนะครับ ก็ จะครบ 20,000 แล้วนะครับ นะ นี่ผมทำเพื่ออะไรเนี่ย ถามจริง 20,000 เพชร อีเวนต์จี้ อีเวนต์เดียวครับ โอ้โห อะไรเนี่ย มาหน่อยเฮ้ย มันจะยากไปไหนวะถามจริง คือผมมาน่าสังเกตดูนะ ผมเปิดได้ชิ้นหนึ่งปุ๊บ มันจะเงียบยาวเลยครับ แบบ A ธรรมดาก็ไม่มานะครับ ผมอยากรู้จริงๆเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะ ไม่มีบอกนะครับ โอกาสมัน 0.1 เหรอ หรืออะไร มันยากเกินไปครับ หรือว่าแบบแบ่งเกณฑ์เหรอ เพชรเยอะโอกาสออกยากเหรอครับ โอ้ชื่อขึ้นนะ เฮ้ย ได้มาแล้วครับ อีกชิ้นหนึ่ง ตอนนี้เราขาดอีกแค่2ชิ้นนะครับ ก็รอดูกันไปนะครับว่า จะถึง 20,000 หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับอีกชิ้นหนึ่งนะ คะแนนลัคกี้นะครับในที่สุด ขออีกชิ้นเดียวมา ให้มันจบไปครับผมขอร้องล่ะนะครับ แค่นี้ผมก็รู้สึกว่าผมเจ็บมากที่สุดในเซิร์ฟแล้วนะ ไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วนะครับ ผมค่อนข้างกล้าพูดนะครับนะ ไม่มีใครบ้าจี้มานั่งทำจี้แบบโอ้โห 20,000 เพชรหรอกนะครับ แต่ก็มีคนนึงอ่ะเนี่ยก็เปิดอยู่เนี่ยนะครับคนนึงนะ ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ให้มันจบที่คลิปนี้นะครับผมขอร้อง ตอนนี้นะครับอีกประมาณ 2,000 กับเพชรนะครับก็จะไปถึง 20,000 เพชรแล้วนะครับ อีเวนต์ตัวละครยังไม่เจ็บเท่านี้นะครับผมบอกเลยนะ เจ็บสุดของผมคือมูฮุน 50,000 ไม่ปิดนะครับ แต่นั้นนะผมบ้าจี้ทำเองนะ อีเวนต์นี้ก็เหมือนกันนะครับ นะผมก็บ้าจี้ทำนะครับ ชื่อขึ้น พร้อมแสงให้มันจบจบไปครับ ตอนนี้เราขาดอีกแค่1ชิ้นนะครับภารกิจของเราก็จะสำเร็จแล้วนะ โอ้โหไม่มีแสงอ่ะ คือถ้า 10,000 เพชรเมื่อวานเปิดได้แบบนี้ผมจะไม่รู้สึกแย่เลยนะ แต่ของเมื่อวานนี่แม่งรู้สึกแย่จริงครับ ช่องก็เริ่มเต็มนะ มาเปิดกันต่อครับมา ความหวังของเราใกล้เข้ามาแล้วครับอีกแค่1ชิ้นนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นภารกิจนี้นะครับ ก็ไม่คิดจะมาเลยเหรอครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีให้เติมซื้อเหรอครับ A บวก1ชิ้นเนี่ย โอเคครับคะแนนลัคกี้ช่วยชีวิตนะ โอ้ยจบสิ้นสักทีนะครับ คือเมื่อวานมันควรจะเป็นแบบนี้ครับ 10,000 เพชรแล้วปิด นะครับ เอ้า แอบอยู่ในคลังแน่นอนนะครับผมมั่นใจนะ นี่ครับ แล้วเราก็มารับอันนี้ครับตั๋วเปลี่ยนสีนะ Black Edition เลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ คือน้ำเสียงผมก็จะแบบไม่ได้ดีใจเลยมากมายนะครับ นะ ใครจะดีใจลงครับถามจริง เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่าเสียเพชรเท่าไหร่นะครับ แลก Black Edition เลยครับ มาแล้วออฟป้องกัน 29 ด้วยนะครับ ที่ถ้าฝ่ายตรงข้ามใช้จะกลายเป็น 92 นะครับ ถ้าเราใช้จะกลายเป็น 29% เท่าเดิมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมเปิดเพิ่มไปเนี่ย รวมแล้วนะครับ 8,200 เพชรครับ เมื่อวาน 10,000 เพชรครับ รวมกันเป็น 18,200 เพชร เพื่อหมวกชิ้นเดียวครับ นะ Black Edition ด้วยครับ ผมกล้าพูดเลยว่ามีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ คำนี้ผมกล้าพูดเลยครับ นี่เป็นจี้แรกนะครับ ที่ผมปิดหนักที่สุดตั้งแต่เล่นมานะครับ แต่อย่างน้อยก็ปิดนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ที่เจอจี้ที่แพงขนาดนี้นะครับ แล้วเท่าที่ดูรีวิวมาเนี่ย 80% แม่งไม่ออกนะครับนะ แต่เอาความจริงแล้วมันคือเรื่องปกตินะครับ 80% เลขที่คุ้นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาฮิวกันหน่อยไหม เพชรผมมีดองไม่เยอะหรอกแต่อย่างน้อยก็ขอขึ้นหลักหมื่นน่ะนะครับ ไปถึงไหม ไม่ถึงนะครับ ถึงไหม รับอีกรอบนึง โอเคครับ ยังไปถึงอยู่นะ โอ้ย อีเวนต์ครั้งหน้านะครับ ผมสัมผัสได้เลยนะ ผมจะไม่เกลืออีกแล้วครับ เพราะว่าอีเวนต์เนี้ย ผมสามารถเอาความเกลือเนี่ย ส่งออกต่างประเทศได้เลยนะครับนะ ไปทั่วโลกครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยาวแล้วนะ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ นะ ใครยังไม่กด sub นี่ช่วยกันกดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นะ แล้วก็ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ให้โลกรู้นะครับว่ายังมีคนเนี่ยที่เจ็บกว่าเราอีกเยอะนะครับ นะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมเนี่ยน่าจะติดอันดับ top นะครับ ที่ปิดเยอะที่สุดนะครับ นะ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ